สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีเมษกันนะคะ ประจำเดือนธันวาปีหกเจ็ดกัน ชาวราศีเมษ ในธันวาปีหกเจ็ดจะเป็นเดือนที่โชคดีนะคะ โชคดีทางด้านของการเงิน มีโชคลาภแบบฟุกๆทางด้านของการเงินนะคะและได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมาก แล้วในส่วนของถ้าใครมีเรื่องของคดีความหรือในเรื่องของทางด้านกฎหมายก็จะชนะคดีแล้วก็ได้เงินกลับมาจะเป็นในลักษณะ ประมาณนี้ มีบ้างบางส่วนที่ชาวราศีเมษ ที่ผ่านมารู้สึกหงุดหงิดกับผู้ใหญ่ นะคะ แต่ในเดือนธันวาทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขทั้งหมดนะคะ และมีเกณฑ์ เดินทางต่างถิ่นต่างที่เหมือนกันนะคะ ชาวราศีเมษในเดือนธันวานี้ ชาวราศีเมษสิ่งที่ต้องระวังในเดือนธันวานี้ก็คือสภาพของจิตใจของตัวเอง อย่าอ่อนไหวนะคะ ให้เข้มแข็งนะคะ ให้ มีสติให้มากๆ ถ้ามีความเข้มแข็งและมีสติมากๆ ทุกอย่าง จะดีหมดจะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะ การเงินจะมีโชคทางด้านการเงินแบบโชคฟุกนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ